สวัสดีค่ะสวัสดีวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยสเจ็ดนะคะว,วันวันที่ 12, สิบสองค่ะแม่อยู่ตรงโน้นแม่กินข้าวแล้วนอนพักผ่อนนะคะนนอดูทีวีพักผ่อน เดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวผสะสารสกัดจากธรรมชาติตัดเองง่ายที่บ้านใช้ได้ทั้งชายและหญิงมีสองสีเลี้ยงสีน้วงตาลและสีดำแต่ต้องผสมให้สีดำชุ่มอปียกยาสระช่อมันลอยเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนนะคะแม่พักผ่อน แม่กินข้าวแล้วพักผ่อนสวัสดีค่ะวันนี้พี่สาวซื้อข้าวมันไก่มาฝากข้าวมันไก่สองกล่องค่ะของแม่กล่องหนึ่งของเรากล่องหนึ่งสวัสดีค่ะ เุ้ยโกกระดิง่งข้าวกลางวันนะคะมื้อกลางว,วันวันที่สิบสองข้าวมันไก่พี่สาวคนโตซึมฝากน้ำซุปด,ด้วย ดม,มาใส่หนสุ้น้ำจิ้มเดี๋ยวน้ำจิ้มจะเทราดลงไปเลยกินได้กล่องเลยกินในกล่องเลย,นนลเลยไม่ต้องใส่จาน สวัสดีค่ะทานข้ากลางวันค่ะแม่ทานเสร็จแล้วไปนอนพักผ่อนในห้องแล้วอันนี้เป็นกล่องของเร่าพีา่สาวคนโตซื้อมาให้นะคะอุ้ย์ยัยง ไม่มีค่ะต้องกล้องใช้ใส่ตะเก้้ากินในกล่องเลยนะอโอ้รากินมากเข้าวมันไก่อร่อยออร่อยเดี๋ยวราดน้ำจิ้มไปเลยมีน้ำจิ้มด้วย ด้านน้ำจิ้มเลยได้หมดเลยฮะคงไม่เผ็ดนะคงไม่เผ็ดนะเล่ เห็น้ำซุปนะคะเทแล้วมีเลือดด้วยอืม

ม่ทานข้าวแล้วนะคะแม่ทานข้าวแล้วไปพักผ่อนในห้องแล้วค่ะมี <c oughs> คำใหญ่ฮ <c> ะ <oughs> <c oughs> อร่อยอร่อยน้ำจิ้มไม่เผ็ดจะเผ็ดนิดหน่อยเ <h ai> ผ็ดนิดหน่อย อืมไอ่มีกระดูกอ่อนไก่มีกระดูกอ่อนไปเผ็ดนิดหน่อย คำใหญ่เลยอร่อย <laughs> น้ำซุปยังอุน่นๆอยู่เลยข้าวที่คอสวัสปปดีค่ะกันเข้ากันค่ะ แม่ทานแล้วค่ะแม่ทานแล้วแล้วก็เข้าไปพักผ่อนในห้องแล้วค่ะนี่เราก็มากินต่อฮะข้าวมันไก่พี่สาวคนโตซื้อมาฝากค่ะ หิวไม่พูดไม่าอืมจะบ่ายสามแล้วซักผ้าไว้ยังไม่ตากเลยซักก้าห่มของพ่อ ớ rồi ạ à. cái <laughs> một con á yeah. bờ bể á <laughs> หมดแล้วก็อิ่มมัก่องเลยสวัสดีค่ะทานข้ากันยังคะเผ็ดน,นิดหน่อย อืมมีกล้วยด้วยกล้วยกล้วยเนี่กล้วย,ยอ่ะพี่สาวคนโตเอามาให้ให้แม่ให้แม่กินเราก็กินด้วยอน่งกิน sông đuôi mì sông đuôi sông sông Hãy tôm đi. ส้มรุงคล้ายๆส้มสายน้ำผึ้งแต่ไม่ใช่มาก <S <S> <S เนี่ยเวลากินเวลากินต้องเอาตรงนี้ออกเนี่ยเนี่ยเอาตรงนี้ออกตรงเนี้ย มันจะลืนไม่ลงต้องกินต้องกินช่วงนี้เอ๊ะต้องกัดออกก่อนมีเม็ด ตนี้มันแข็งมีเม็ดเยอะต้องกินตรงนี้อร่อยต้องมีนี่ด้วยนะเข้าตแตเข้าตัน ข้าวแตน <osc> ที่มันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน mission. มันจะเป็นหวานหวานกับรอบมีสองถุงม <S athletes> <N isis> <remember his> <wave> ีสองถุงเข้ามันไก่เลยกล่อนนึง มันไก่มีกองดียะที่สาวคนโตซื้อมาฝากแม่ทานข้าวแล้วแล้วก็แม่ก็ไปนอนพักผ่อนในห้องนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยนะคะขออนุญาตลงไลน์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจแม่นะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ